ผักชีด้วยนะ อ่านี่เป็นตาเสียบแท้เปิดเลยเนาะฟังนี้เห็นอย่างไหม
จะทำไข่ลูกเขย
ไข่ลูกเขย
แมน
ไข่ลูกไผ่บ่มีบ่ เบิ่ง ไข่ลูกเขยซอส
ใช่ครับซอสมะขาม
มีอุปกรณ์อะไรบ้างที่จะทำซอส
มีน้ำมะขามแล้วก็น้ำปลาน้ำตาลครับ
น้ำปลา น้ำตาล เต้าเจี้ยวมีซอสด้วย ในตู้เย็นเราก็มี นี่ ทำน้ำไข่ลูกเขยได้ ตั้งหม้อเสียในเบิงมานี่ไอซีเอสสู้กิน เติมน้ำซอสลงไป
Okay.
ใส่สักสามซ้อนสามซ้อน น้ำเปล่าลงไป นี่ น้ำมะขามมีหรือยัง
มีแล้ว
ตักลงดู อืม กิน น้ำไข่ลูกเขยต้องสมๆอ่ะเปรี้ยวๆหวาน
เปรี้ยวๆหวาน
Okay.
ๆปิดเตา เสร็จแล้ว
ๆนะ
เสร็จแล้ว
เสร็จแล้ว
อันนี้นี่ ไอรวบรวมความเสียบไปหมดแล้ว มีน้ำปลา น้ำตาล น้ำมะนาว เรียบร้อยแล้ว ความเสียบอยู่ในนี่ เติมน้ำเปล่า
ใส่น้ำมะขาม
เสร็จแล้วเรียบร้อย
ไข่ลูกเขยตรงหวานหวานเนี่ย
มันอาจจะเปรี้ยวหวานนั่นปะ
แม่
อ่า เติมน้ำตาลได้นิดๆหน่อยๆ เติมน้ำตาลนิดนึงตามใจชอบ ปรุงเสร็จแล้วเติมหอมเจียว ราดซอสลงไปเลย อืม แบบนี้ ผักชีด้วยนะ
เพิ่มความแซ่บ
เรียบร้อย มาแล้ว แบ่งกันเลยคนละลูกคนละลูก เดี๋ยวพี่เก็บตังค์ตอนเลิกงานคนละสิบบาท
ไม่กินแล้วค่ะ
<laughs> ล้อเล่น กินได้เลยครับผม เป็นไงบ้างน้องพลอย นัวไหม
นัวมากแบบ
นานเห็นปะอร่อยเลยมันบอก
อร่อยมาก
ดูซอส น่ากินมาก ถ้าใครอยากทำไข่ลูกเขยนะครับผมง่ายๆเลย ซอสกว่านั้นจบ